ทันแล้วลูกพี่ ไต่กินนู่นครับผมพี่น้องมาพี่น้องครับไต่ไปนู่นน้ำกัน หนานี่หนาลาแม่งกินนู่น มาพี่น้องไต่แม่งกินนู่นน้ำกันครับผม เอ้ยพูดอะ กินนู่นแดงครับผม ออกมาหน้าพี่น้องมื้อนี้ นอนหน้าครับผมไต่แม่งกินนู่น โอ้โหมีแต่ตุ๋ยไข่พี่น้องครับผม ไข่ติ่มทวงนะครับ มาพี่น้อง ไต่แมงกินนู่นน้ำกันครับผม โอ้โห พี่น้อง บินลงสาด นี่สาดพื้นเดี่ยวครับโอ้ย <laughs> เกี่ยวน้ำขีดินนี่ละเกี่ยวเบิดละ โอ้ยพี่น้อง มึงพี่น้อง เต็มสาดอยู่ พูดนะโลน้ำดินเฮ้ย พี่น้อง สาด เอาสั้นนี่ลุย ปาดปุ่นมือปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่นยุขาเจ้าอยู่ตีนไหม บินลงมานะครับ ใส่ไฟอ๋อ อ๋อ เฮ้ยปุ่น อย่างกึ่งกึ่ง เฮ้ย อยากตั้งกล้องครับ ไปกินนู่น กินนู่นไข่ ตั้งกล้องก่อน เก็บซอยเพิ่นกัน <laughs> เฮ้ย พี่น้องกินกินนู่นกันครับผม ตัวไข่ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องผม เฮ้ย กินนู่นแดง เอ้ยนอนอยู่หน้าครับมื้อนี้มานอนหน้าเลยมื้อนี้ไปอยู่หน้าจะขวางนี่แหละครับ โอ้ยตัวไข่ เต็มท้อง เอ้ยเป็นลงมาพุ่น แจกเงาเงา เก็บทันวะ เหล่าใส่เลย บินคือเขาแหละ กูนะโอ้ตัวลงปุกเป็กปุกเป็ก เกา ครับ ฮะ โอ้หลายครับกูนะ กูนะโอ้พี่น้องผมนี่ครับโอ้กูนะ กูนะ เต็มอยู่กูนะ กี่ดินเฮ้ย บินลง นี่ตัวไข่ครับผมพี่น้องไข่เต็มท้องครับ เอาเบิดเลยนี่ คุณอุ้ยคุณ หลายครับ นี่พี่น้อง นี่นะครับโอ้ นี่พอกินเลยพี่น้องเอ้ยเลียกินกันที ปันพี่ปันน้องครับ ไปกิน นี่ครับ ต้นขามพี่น้อง ต้นเดียวต้นขามต้นนี้ นี่แหละมันอยู่ เฮ้ย คักขนาดมือนี่ <laughs> โอ้เหยียบมุนมาแล้ว เอา ตัวเล็กว่าตายก็เก็บโอ้ก่อนละ ไข่ง่วมอยู่แม่ไข่ หลายคัก มีอีกเกาดิสั่นลงมาก็มีอีกเกาเดี๋ยวตัวบินมาอยู่ ดู พี่น้องมาเก็บแมงกินูนน้ำกันครับผม แมงกินูนมือนี่ หัวเด็กเลยมือนี่ <laughs> เฮ้ยเก็บเบิดเลย แต่ว่าเพิ่นลงมาแล้วเพิ่นเพิ่นบ่หมุนดินเนาะ แม่นบ่แต่ว่าบ่ บ่หมุนดินนี่เนาะ บ่หมุนเด้ แต่ว่าคันเป็นยามเว้นนี่หมุนเลยล่ะนี่ ยามคืนบ่หมุนว่ะ โอ้โห คักคักคักมื้อนี้คักคักครับผม กล้องสั่นเลยเฮ้ยคนจับกล้องให้ นะครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม นะครับผลงาน คัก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  เอ้ย พี่นุ่นแดงไข่ติ่มทวก ติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ